พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ พระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า พระองค์ทรงเป็นมนุษย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเป็นพระเจ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพลังแห่งชีวิต วันนี้เราขอบคุณพระเจ้านะครับที่เราได้มีโอกาสศึกษาพระวจนะของพระเจ้า วันนี้เราจะมาศึกษาพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมโรมบทที่หนึ่ง ข้อที่สามถึงข้อที่ห้า ประมาณสามข้อ ในหัวข้อที่บอกว่า พระเยซูคริสต์ทรงเป็นขึ้นแล้ว เราไปฟังพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับ
ข่าวประเสริฐนั้นเกี่ยวกับพระบุตรของพระองค์ ผู้ทรงบังเกิดมาโดยสืบเชื้อสายจากดาวิดทางฝ่ายเนื้อหนัง แต่ฝ่ายจิตวิญญาณแห่งความบริสุทธิ์นั้น ทรงปรากฏด้วยฤทธานุภาพว่าเป็นพระบุตรของพระเจ้า โดยการเป็นขึ้นมาจากความตาย คือพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา
พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ วันนี้เราได้ศึกษาพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมโรม บทที่หนึ่ง ข้อที่ สาม สี่นะครับ แล้วก็ห้า พี่น้องครับ วันนี้เราพูดถึงเกี่ยวกับ การที่พระเยซูคริสต์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย นะครับ เปาโลได้พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่าง พระเยซูคริสต์กับตัวของเปาโลเอง ในข้อที่หนึ่ง และขณะเดียวกันท่านอาจารย์เปาโลก็ได้อธิบายถึง เรื่องราวของข่าวประเสริฐและความหมายของข่าวประเสริฐว่าข่าวประเสริฐเป็นยังไงในข้อที่สอง ข้อที่สองเนี่ยอาจารย์เปาโลพูดถึงรายละเอียดของข่าวประเสริฐว่าข่าวประเสริฐเป็นยังไงนะครับ หลังจากนั้นข้อที่สามและข้อที่สี่เนี่ยนะครับนั่นก็คือสิ่งที่อาจารย์เปาโลกำลังยืนยันว่า พระเยซูคริสต์เป็นมายังไง และพระเยซูคริสต์ทรง เป็นขึ้นมาจากความตายนี่คือคำยืนยันของอาจารย์เปาโลที่กำลังพูดในข้อที่สามและข้อที่สี่ พี่น้องครับในขณะเดียวกันในข้อที่สามเนี่ยนะครับ บอกว่าข้อที่สามกล่าวไว้ว่าอย่างนี้ครับบอกว่า ข่าวประเสริฐนั้นเกี่ยวกับพระบุตรของพระองค์คือพระเยซูคริสต์ พระผู้เป็นเจ้าทรงบังเกิดเป็นมนุษย์ สืบเชื้อสายมาจากดาวิดนะครับในพระวจนะของพระเจ้าบอกว่าข่าวประเสริฐนั้นเกิดขึ้นจากพระองค์ หรือเกิดขึ้นจากพระเยซูคริสต์นั่นเองผู้ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า หรือผู้ทรงเป็นพระบุตรของพระองค์ซึ่งสืบเชื้อสายมาจาก ดาวิด นะครับนั่นกำลังบอกดาวิดกำลังบอกว่าพระเยซูคริสต์ทรงสืบเชื้อสายมาจากดาวิดหรือเป็นราชวงศ์ของ ดาวิดนั่นเองนะครับ พี่น้องครับพระเยซูคริสต์มาบังเกิดเป็นมนุษย์ธรรมดา นะครับอาจารย์เปาโลบอกว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นมนุษย์ธรรมดาเพราะ ดาวิดก็ทรงเป็นมนุษย์ธรรมดาแต่ขณะเดียวกันพระเยซูคริสต์ก็ทรงเป็นพระเจ้า นะครับทรงรับสภาพเป็นพระเจ้าและทรงเป็นมนุษย์ธรรมดาเหมือนอย่างเราทุกๆคน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดาวิดกับอาจารย์เปาโลบอกว่าดาวิดเนี่ยนะครับเป็นต้นกำเนิดหรือต้นตระกูลของพระเยซูคริสต์นะครับ เป็นสิ่งที่น่าสังเกตนะครับว่า นะอาจารย์เปาโลทำไมถึงบอกว่า เป็นผู้ที่สืบเชื้อสายมาจากดาวิดทำไมอาจารย์เปาโลถึงไม่บอกว่าพระเยซูคริสต์ผู้สืบเชื้อสายมาจาก อาดัมเพราะอาดัมคือเป็นจุดเริ่มต้นของความบาป หรืออาดัมเนี่ยนะครับเป็นต้นตระกูลของความผิดบาป นะครับแต่พระเยซูคริสต์ไม่มีความบาปและพระเยซูคริสต์ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นคนบาปนะครับไม่มีบาปเพราะฉะนั้นเนี่ย อาจารย์เปาโลก็เลยบอกว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยทรงสืบเชื้อสายมาจาก ดาวิดนะครับพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ขณะเดียวกันนะครับอาจารย์เปาโลกำลังบอกว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นกษัตริย์ ผู้สืบเชื้อสายมาจาก ต้นตระกูลของดาวิดนะครับและทรงเป็นผู้ชายนะครับอย่างแน่นอนเพราะคำว่าสืบเชื้อสายในที่นี้เป็นคำราชาศัพท์ที่มีศูนย์กลางที่คำว่าสืบตระกูล หมายถึงทายาทหรือผู้สืบตระกูลนั่นเองเพราะผู้ที่จะสืบเชื้อสายได้ต้องเป็นผู้ชาย นะครับพี่น้องที่รักครับ จากพระวจนะที่เราเห็นเนี่ยนะครับอาจารย์เปาโลกำลังเน้นย้ำว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นคน หรือเป็นมนุษย์เหมือนอย่างเราทุกๆคน แต่ขณะเดียวกันในข้อที่สี่นะครับก็บอกว่า พระเยซูคริสต์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่กำลังยืนยันว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าด้วย นะครับถามว่า อะไรคือความแตกต่างระหว่างพระเยซูคริสต์กับพวกเราทุกๆคนที่เป็นมนุษย์ สิ่งที่แตกต่างก็คือว่าความเป็นสภาพมนุษย์ นะครับพระเยซูคริสต์ความเป็นสภาพมนุษย์ที่ไม่มีบาป แต่เราทั้งหลายผู้ซึ่งเป็นมนุษย์เราทุกคนก็มีบาป ทำไมถึงพระเยซูคริสต์ไม่มีบาปแต่เราทุกคนมีบาป เพราะพระเยซูคริสต์ไม่ได้สืบเชื้อสาย หรือไม่ได้ เกิดโดยการปฏิสนธิ หรือไม่ได้เกิดโดยการ มีเพศสัมพันธ์ระหว่างผู้ชายและผู้หญิง แต่พระเยซูคริสต์ทรง ปฏิสนธิโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ นั่นหมายความว่า พระเยซูคริสต์เนี่ยนะครับไม่ได้เกิดจากระหว่างการที่ผู้หญิงกับผู้ชายที่มีความสัมพันธ์กัน แต่มารีผู้ซึ่งเป็นแม่ของพระเยซูนั้นไม่ได้นอนกับผู้ชาย แต่เกิด ลูกชายได้นั่นคือพระเยซูคริสต์นั่นคือเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเราเห็นว่าความแตกต่างระหว่างเราและพระเยซูคริสต์และเรามนุษย์เราทุกคนเมื่อเกิดมาก็มีบาปครับ เพราะว่าสิ่งที่เราเกิดมานั่นคือหมายความว่าผู้ผู้ซึ่งเป็นแม่ของเราและผู้ซึ่งเป็นพ่อของเรา คือมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง จึงเกิดเรามา จึงเราทุกคนก็เลยเป็นคนบาปนะครับแต่พระเยซูคริสต์ทรงไม่เป็นคนบาปเพราะนั่นหมายความว่าพระเยซูคริสต์ไม่ได้เกิดจากผู้ซึ่งเป็น มนุษย์กับมนุษย์นะครับ อยู่ด้วยกัน มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งด้วยกันแต่พระเยซูคริสต์ทรงเกิดจาก มารีนะครับผู้ซึ่งปฏิสนธิจากพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเห็นว่าพระเยซูคริสต์มีความแตกต่างจากเราอย่างมากมายและพระเยซูคริสต์ทรงไม่ใช่เป็นมนุษย์ ที่เหมือนกับเราแต่พระเยซูคริสต์ทรงเป็นมนุษย์ที่มีสภาพเป็นพระเจ้านะครับ ทำไมถึงกล่าวถึงว่าพระเยซูคริสต์ทรงมีเชื้อสายมาจากดาวิดครับ เพราะพระเยซูคริสต์เป็นผู้ที่มีต้นตระกูลมาจากดาวิดและ เป็นผู้ที่สืบเชื้อสายจากดาวิดนะครับผู้ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นว่าพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ นะครับผู้ซึ่งสืบเชื้อสายมาจากดาวิดนั่นเอง นะครับพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ อัครทูตเปาโลยังอธิบายถึง <coughs> พระเยซูคริสต์ผู้ทรงสภาพเป็นมนุษย์ไว้อย่างละเอียดในข้อที่สามนะครับพูดถึงว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นมนุษย์นะ ในขณะเดียวกันพระองค์ก็ทรงเป็นพระเจ้านะครับและอธิบายถึงพระเยซูคริสต์ทรงรับสภาพเป็นพระเจ้าไว้อย่างละเอียดในข้อที่สี่ด้วยเช่นกันเมื่อพระเมื่ออาจารย์เปาโลพูดถึงข้อที่สามว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นมนุษย์ถูกไหมครับในข้อที่สี่อาจารย์เปาโลก็บอกว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้า นะครับโดยอาจารย์เปาโลกล่าวแบบนี้ครับบอกว่า ฝ่ายพระวิญญาณแห่งความบริสุทธิ์นั้นบ่งไว้ถึง ด้วยฤทธานุภาพนะครับคือการเป็นขึ้นมาจากความตาย <coughs> ว่าเป็นพระบุตรของพระเจ้าหรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพระเจ้าได้ทรงสำแดงให้เราเห็นว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าด้วยการทรง ชุบพระองค์ขึ้นให้เป็นขึ้นมาจากความตาย นะครับเพราะคำว่าบ่งไว้ในที่นี่มีความหมายคำว่าประกาศอย่างชัดเจน นะครับในที่นี่เขาบอกว่าพระเยซูคริสต์นะครับทรง เป็นขึ้นมาจากความตาย เรื่องมีอยู่อย่างนี้ครับเรื่องมีอยู่ว่าพระเยซูคริสต์ทรงถูกจับ นะครับในเวลานั้นและพระเยซูคริสต์ก็ทรง ถูกตรึงบนไม้กางเขนด้วยความอิจฉาในอีกด้านหนึ่งแต่ แต่อีกด้านหนึ่งก็คือว่าพระเยซูคริสต์ทรงมาตาย แทนเราทั้งหลายบนไม้กางเขน หากว่าพระเยซูคริสต์ไม่ทรงตายบนไม้กางเขนแล้วแล้วก็ เราทุกคนก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะรอด จากความบาปเหมือนกันแต่พระเยซูคริสต์ทรงมาตายแทนเราบนไม้กางเขนเราทั้งหลายจึงมีสิทธิ์รอดนี่คือเรื่องราวพระคุณของพระเจ้าที่ทรงมีต่อชีวิตของเรา พระเยซูคริสต์ทรงตายบนไม้กางเขนนั้นเพื่อให้เราทั้งหลายได้รับความรอดและพระเยซูคริสต์ก็ทรงเอาความรอดของพระองค์ให้กับเรา ฟรีๆและขณะเดียวกันนะครับพระเยซูคริสต์ทรงถูกตรึงไว้บนไม้กางเขนและพระองค์ก็ทรงสิ้นพระชนม์ที่บนไม้กางเขนเหมือนกัน หลังจากนั้นไม่นานนะครับพระองค์ก็ทรงถูกฝังไว้ในอุโมงค์ และพระเยซูคริสต์ทรงนอนอยู่ในอุโมงค์สามวันสามคืน และพระเยซูคริสต์ก็ทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย ถ้าถามว่า เรื่องราวของข่าวประเสริฐสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูคริสต์ หรือพระเยซูคริสต์การการไถ่ของพระเยซูคริสต์ การไถ่จากความบาปของเรานะครับของพระเยซูคริสต์ที่บนไม้กางเขนนี่คือเรื่องราวที่สำคัญ ของข่าวประเสริฐนะครับหากว่าในขณะเดียวกันพระเยซูคริสต์ไม่ได้ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายแล้วล่ะก็ เราผู้ซึ่งเป็นผู้ที่เชื่อในพระเจ้ามันก็เป็นสิ่งที่ว่างเปล่า หรือเป็นสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ แต่พี่น้องที่รักในขณะเดียวกันพระเยซูคริสต์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายและพระองค์ก็ทรงเป็นอยู่ทุกวันนี้ นะครับคัมภีร์กล่าวไว้ว่า ฝ่ายพระวิญญาณแห่งความบริสุทธิ์นั้นบ่งไว้ด้วยฤทธานุภาพคือโดยการเป็นขึ้นมาจากความตายเป็นพระบุตรของพระเจ้า ในพระวจนะของพระเจ้าบอกว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายนะครับโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ นะครับโดยฝ่ายพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยครับบ่งพระองค์ไว้โดยฤทธานุภาพและพระองค์ก็ทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ในสภาพเดียวกันนะครับความเป็นมนุษย์ นะในสภาพของความเป็นมนุษย์พระองค์ก็ทรงมีลักษณะความเป็นมนุษย์เหมือนกับเราทุกๆคนนั่นหมายความว่าพระองค์ก็ทรงเป็นมนุษย์เหมือนกับเราพระองค์ทรงหิวเป็นทรงเจ็บเป็นทรงป่วยเป็นและพระองค์ก็ทรงเสียใจเป็นเศร้าโศกเสียใจเป็นเหมือนอย่างเราทุกคนนะครับแต่ขณะเดียวกันพระองค์ก็ทรงมีลักษณะที่เป็นพระเจ้าหรือความเป็นพระเจ้านะครับที่มนุษย์ทุกคนไม่มีนะครับพระองค์เนี่ยทรงเป็นพระเจ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ และทรงเป็นมนุษย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และความเป็นพระเจ้าของพระองค์นั่นคือการเป็นขึ้นมาจากความตาย นะครับพระองค์พระเยซูคริสต์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายซึ่งมนุษย์เราทุกคนนะครับอาจจะเป็นขึ้นมาจากความตายได้แต่มนุษย์เราทุกคนต้องตายอีกครั้งแต่พระเยซูคริสต์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายและพระองค์ก็ทรงไม่ตายอีกเลย นั่นคือพระเยซูคริสต์เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้านะครับซึ่งไม่เหมือนกับเราทุกๆคน พระองค์นั้นทรงเป็นพระเจ้านะครับพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายและพระองค์ก็ทรงประกาศว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า แต่น่าเสียดายนะครับมีนักวิทยาศาสตร์หลายคนหรือนักศาสนศาสตร์หลายคนในปัจจุบันที่ยังปฏิเสธความเป็นขึ้นมาของพระเยซูคริสต์หรือความเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าเศร้าใจอย่างมาก ที่เขายังไม่รู้ความจริง นะครับว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ พระวิญญาณบริสุทธิ์มีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเยซูคริสต์และทรงมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตรีเอกานุภาพและพระองค์ทรงเป็นพระเจ้านะครับพระองค์นั้นทรงบ่งพระเยซูคริสต์ไว้และเป็นขึ้นมาจากความตาย นะครับสิ่งที่เป็นพยานว่าพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายนั้นสิ่งนั้นเป็นพยานอย่างชัดเจนว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าและทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงรักเราอย่างมากมาย พระเยซูคริสต์ทรงตายบนไม้กางเขนและพระองค์ก็ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายเพื่อเราทุกคน เพื่อเราทุกคนนั้นได้รับความรอดนะครับ เพราะฉะนั้นหากว่าเรามาหาพระเยซูคริสต์เราทั้งหลายจะได้รับความรอด เพราะพระองค์ทรงชนะความตายแล้ว พระเยซูคริสต์ทรงชนะความตายแล้ว เพราะฉะนั้นความตายจะไม่มีอิทธิพลต่อพระเยซูคริสต์และความตายฝ่ายจิตวิญญาณจะไม่มีอิทธิพลต่อเรา หากว่าเราเชื่อในพระเยซูคริสต์เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงโปรดเมตตาขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระเจ้าที่ทรงหนุนจิตฉุดใจเราทั้งหลาย ว่าพระเยซูคริสต์ทรงได้รับความชัยชนะเหนือความตาย และพระองค์ก็ทรงเป็นพระเจ้าของเราทุกๆคนข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าเราทั้งหลายขอบคุณพระเจ้าที่ทรงรักเรา และพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเราทุกๆคนฮาเลลูยาสรรเสริญโมทนาขอบพระคุณแด่พระองค์ เราทั้งหลายจึงโมทนาขอบพระคุณแด่พระเจ้าขอให้พระคุณของพระองค์ทรงสัมฤทธิ์เด่นผลในชีวิตของเรา และให้เราทั้งหลายได้รับพระคุณของพระเจ้าอย่างมากมายแต่ด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรเราทุกคนครับ พระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้า และทรงได้รับชัยชนะเหนือความตาย